ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปสอนสตรีม นะครับผม วันนี้เนี่ยเราอยู่ในกับโปรแกรม OBS กันนะครับ ก็ เป็นโปรแกรมที่หลายๆคนอาจจะรู้จักหรือบางคนอาจจะไม่รู้จัก โปรแกรมนี้เนี่ยใช้ ในการสตรีมนะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ OBS หรือว่าจะเป็น XSplit นะครับทุกคน XSplit เนี่ยใช้ในสเปคที่สูงๆ แต่ OBS เนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกัน เราใช้ OBS ก็ได้ XSplit ก็ได้ หรือว่าจะเป็น โปรแกรมหนึ่งอ่ะ มันเรียกว่า Camp Camp อะไรนะ เป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่สามารถสตรีมได้เหมือนกัน ไม่ก็ Streamlabs ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Camp อะไรนี่แหละครับ เป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่ง โปรแกรมที่ผมใช้สตรีมทุกวันนี้ก็คือโปรแกรม OBS คือโปรแกรมนี้จะใช้ง่ายครับ ตรงที่เราโหลดมาปุ๊บเราก็สามารถสตรีมได้เลย อย่างแรกนะครับเราโหลดโปรแกรม OBS ขึ้นมาแล้ว ใครที่ยังไม่มีเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือจะเป็น รูปตัว i มุมขวานี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ ผมมีคลิปสอนใน OBS ไปแล้วคลิปนึง โอเค เราโหลดตั้งค่า setup อะไรเสร็จหมดแล้ว เรากดเข้ามา แล้วเราก็มากดตรงที่ ตรงนี้ ถ้าโหลดมาแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ให้เรามาคลิกตามผมเลยนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ย ตัวเลือกกันเนี่ยมันจะเหมือนกัน โอเค แล้วกดเข้าไปที่ตั้งค่าปั๊บ แล้ว เราเห็นฟันเฟืองนี้ไหมเนี่ยมันเราจะอยู่ฟันเฟืองอันดับแรก แล้วมันจะมีภาษาเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า language ตัวตัว L นำหน้านะ language โอเค ให้เราไปเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกดตรงนี้ กดคลิกไปเลยภาษาไทย แต่ที่ยังคลิกไม่ได้เนี่ยก็คือเราพี่สติไออัดวิดีโออยู่ไง มันเลยนี่ไม่ได้ โอเค ส่วนธีมเนี่ย dark เนี่ยก็คือเป็นสีดำ ใครจะเป็นสี อันไหนก็ได้ เนี่ยเป็นสีอย่างนี้ก็ได้ เป็นแบบไหน อย่างนี้ ก็ได้เหมือนกัน แบบนี้ แต่พี่ชอบเป็น dark ค่าเริ่มต้นอย่างนี้มากกว่า โอเค เราก็กด ไอเปลี่ยนภาษาเสร็จปุ๊บ เราก็กดนำไปใช้ โอเค จากนั้น เรา มาที่สตรีม เอ้ย เราไม่เอาสตรีมก่อน เรามาตั้งภาพดีกว่า ภาพก่อน นี่คือภาพ base เนี่ย resolu resolution เนี่ยก็คือมุมมอง มุมมองของ อัตราส่วนของภาพ ภาพหน้าจอเรา โอเค มันเท่าไหร่ ตั้งให้มันสูงสุดไปเลย เราจอเราได้แค่ไหนเราก็ตั้งไป ส่วน output เนี่ย output resolution เนี่ย คือภาพที่จะออกตอนสตรีมของเราไป เราให้ตั้งสุดๆเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวก เฟซอะไรเงี้ย เฟซถ้าเราจะไลฟ์สตรีมในเฟซเนี่ย มันจะมียังไงอ่ะ เขาจะให้ตั้งเป็นภาพ พันสองร้อยแปดสิบ คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ โอเค แล้วก็ได้ สามสิบ เฟรม เราก็ตั้งตามนั้นเพราะว่าถ้าช่องไหนช่องเพจไหนเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่สามารถเปิดรับรับดาวได้อะ หรือว่าสร้างรายได้กับดาวได้อะนั่นแหละ มันก็จะไม่สามารถได้ หกสิบ เฟรม หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็ได้นะ หนึ่งพันแปดสิบ ไปเลย โอเค เนี่ยแหละ เอาตั้งให้มันเยอะสูงสุดก็พอ ส่วนไอ้เนี่ย Scape อะไรเนี่ย ฟิลเตอร์นี่คือ ให้ไปตั้งเป็นแบบพี่นะเนี่ย เนี่ย Scrolling สามสิบหก Sample เนี่ย Sample โอเค ให้ตั้งแบบนี้นะ เพราะว่าเหมือนมันแบบ ประมวลผลภาพในสามในหนึ่งวิได้ สามสิบหก ภาพต่อวิอ่ะ โอเค แล้วก็กดนำไปใช้ จากนั้นให้เรามาที่ output output เนี่ย ให้บางคนอาจจะเป็น recording ให้เราเช็คตรงนี้ก่อนนะ ให้ไปที่ streaming ถ้าบางคนตรงนี้อ่ะมันไม่ใช่ advanced อ่ะ ให้ตั้งเป็น advanced เนี่ย เอา output model เนี่ย เอา output mode เออ แล้วก็กดเข้าไปที่ stream มันจะเป็นอย่างนี้ อันแรก encoder ให้ตั้งเป็น ถ้าใครมีการ์ดจอแรงๆ ก็ใช้การ์ดจอนะ การ์ดจอมันจะช่วยประมวลผลภาพดีกว่า ซี พี ยู อยู่แล้ว ถ้าเอา ซี พี ยู ไปประมวลผลภาพเพิ่มเนี่ย มันจะทำให้ ซี พี ยู ทำงานหนัก ซี พี ยู เนี่ยใช้ในการเอ่อคุมโปรแกรมควบคุมพวกโปรแกรมอะไรอย่างหลายหลายอย่างเออในในคอมพิวเตอร์ มันคือมันทำงานหนัก แต่ถ้า ซี พี ยู แรงๆ พวก ไอ เจ็ด ไอ เก้า ก็เอามา encoder ก็สบายสบาย มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าที่แนะนำเนี่ย ถ้ามีการ์ดจอให้ใช้การ์ดจอเลยนะครับ โอเค ส่วนไอ้ Landscape นี่ไม่ต้องไปติ๊กมันนะ โอเค ปล่อยไป แล้วก็ให้มา rate rate control นี่คือ ซี บี อาร์ นะทุกคนเนี่ยให้ตั้งเป็น ซี บี อาร์ bitrate เนี่ย ถ้าเป็น Facebook เนี่ยพี่แนะนำ ไม่เกิน แปดพันห้าร้อย ส่วน YouTube เนี่ยไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย โอเคเนาะ ส่วน keyframe เนี่ย อันเนี้ยคือ มันจะเป็น auto อะเฟรมมันจะชัด auto อัตโนมัติเลยอะมันจะมีสองเฟรม คือจะชัดที่สุด ในในใน stream เราอะมันจะมีชัดที่สุด คือสองเฟรม อันนี้ preset preset นี่ไอ้ max performance ก็คือ ยังไงมันกลางๆอะความเร็วใน stream เราอะยิ่งยิ่งต่ำเนี่ยมันยิ่งกินสเปค เห็นไหม พวกเนี้ยยิ่งสูงเนี่ยมันจะยิ่ง มันจะยิ่งเร็วอะมันแบบมัน ภาพมันแบบมันจะแตกๆหน่อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนาะ แต่ให้แนะนำว่าใครที่เป็นใช้พวก ไอ ห้า หรือ ไอ สาม อ่ะ ไอ สาม นี่จะเป็น performance ก็ได้ ไอ ห้า ก็ max ก็ได้ ไอ เจ็ด ไอ เก้า นี่ลงมาเลยก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรหรอก แต่พี่แนะนำเนี่ยมัน stream ดีๆเนี่ย พี่ก็ใช้เป็น max performance นะ ส่วนโปรไฟล์เนี่ย high เนี่ยคือสูง สูงนี่คืออะไร คือภาพมันจะชัด โอเคเนาะ เนี่ย ส่วน baseline เนี่ยก็คือต่ำ main เนี่ยก็กลาง high นี่สูง โอเค ส่วน max B frame เนี่ยคือ สอง โอเค จี พี ยู ไม่ต้องไปตั้ง ตั้งเป็นศูนย์ก่อน โอเค แล้วก็กดนำไปใช้ โอเค ต่อไปเรามาดูที่ stream อันนี้คือที่สำคัญที่สุดเลยนะ บริการ บริการเนี่ยให้เราไปเลือกตรง YouTube อาร์ ที เอ็ม พี เอส แล้วเราก็ไป มันจะขึ้นเซิร์ฟเวอร์นี่ให้เอง ถ้า ถ้าไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์อย่างนี้ มันจะมีให้เลือกเห็นไหม ให้เราไปกดตรงนี้ เนี่ย Primary YouTube เนี่ย Ingest Server ให้เป็นอันนี้นะ หน้า stream หน้า stream มามาจากไหน ให้เรากดไปตรงที่เราจะ stream มาทุกคน โอเค กดเข้าไปที่ Google อยู่แล้ว แล้วก็ YouTube เข้าไปที่ YouTube แล้วก็เนี่ยเห็นมุมนี่ไหม เนี่ย แล้วก็กดสร้าง แล้วก็ถ่ายทอดสด <coughs> นี่ครับ คีย์ stream วางในโปรไฟล์โปรแกรมเปลี่ยนไฟล์เห็นไหม ตรงนี้ แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็ไปกดไปที่เดิมที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ stream แล้วก็เอารหัส stream ที่เราคัดลอกเมื่อกี้มามาวาง กด Ctrl V แค่นี้ แล้วก็กดนำไปใช้ จากนั้นก็กดตกลง แล้วเวลาเราจะเอาเกม เกมเข้าไอเนี้ยทำยังไง โอเคเนาะ อันนี้ display เนี่ยคือพี่สอนอยู่นะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเพิ่มให้ อันนี้เรากดบวก แล้วก็ไปกดตรงที่เกม Capture แต่ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นก็ได้เกมบางเกมบางเกมอาจจะไม่ขึ้น แล้วก็ไปกดที่ Windows Capture ก็ได้ แต่บางเกมเนี่ยมันก็ขึ้นให้เป็นเกม Capture บางเกมก็เป็น Windows Capture บางครั้งบางเกมเนี่ย Windows Capture กับ DisplayPort Display มันก็ใช้ไม่ได้ เราก็ไปกดเป็น Display เอาไป stream ก็ได้ มันไม่เป็นไรหรอก อันนี้คือใช้ Display อยู่ ส่วนเกมเอาขึ้นยังไงเราก็เข้าไปที่เกม เกมอะไรก็ได้ กดเข้าไปปุ๊บ เรามาเลือกเกม เราปิดไอ้นี่ไปก่อน <coughs> เกมมันยังไม่ขึ้นเลย โอเค เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ให้ดู แป๊บหนึ่ง มันไม่ขึ้นให้วะ พี่ใช้เป็นไอ้นี่อยู่ไงเนี่ย display มันก็เลย cap ไปทั้งหมดเลย มันนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวพี่ลองอันนี้ดูก่อนแป๊บนึง มันจะขึ้นให้ไหม display โอเค โอเคนี่ทุกคน น่าจะขึ้นให้เนาะ เนี่ยคือเกม เกมที่เราเปิดมาเมื่อกี้ โอเค อันนี้คือสมมตินี่เป็นเกมหน้าต่างเกมนะ โอเค เราก็ไปเข้าเกมปกติเลย เนี่ยแหละวิธีดึงเกม สมมติถ้าถ้าเกมบางเกมมันมันใช้ capture ไม่ได้ เราก็ อันนี้ไอ้สกรีน อันเนี้ย ฉากสองฉากสามเนี่ย คือพี่ เป็นเอาไว้สับเปลี่ยนอะเห็นไหม เนี่ยคือเนี่ย อันนี้แหละเราก็ใช้นี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็กดกด stream ได้เลย โอเค เราก็เข้าเกมเล่นเกมปกติ ส่วนใครจะเอาโนเน็ตอะไรเดี๋ยวสอนในคลิป โอเค แค่นี้แหละ